สวัสดีพี่น้อง
ตอนเราก็ตื่นแล้ว
ชุดแม่ครัวต่างๆเหรอ
ชุดไปพวกต่าง
<laughs> ว้าย อันนี้ปิ้งอะไรปิ้งจีนเหรอ ของใครอ่ะ
ตา
นะครับ ทุกคนรีวิวภูผาม่านนะครับ นี่ผาม่าน in love นี่ครับ
เออ เดี๋ยวให้อันไอ
อะไร
ไอริบยกยกยกถาดจานเนี้ยฝั่งของนู้นอะมาตรงนี้กระชอน
ได้ได้บอกไอ้แบงก์ก็ได้บอกมัน
เออ
กับเพิ่งข้าวไปเพิ่งข้าว
อันนี้มันอบได้ไหมนี่ จานนี้มันเข้าอบได้ไหมอ๋อ
ทอดลงเตาอบ
เอาปลาทูอ่ะนะมาไปอบหม้อความร้อนจบเลยไม่ต้องทอด
อืม
กูลืมซื้ออะไรอย่างนึง ลืมซื้อปีกไก่ว่าปีกไก่จะเอามาทอดแต่มันก็กับข้าวก็เยอะอยู่
ถืออะไร เป็ดไข่ทอดเกลือ
เออโอ้ไอริบเอาตัวกระเพรา เออเอาตัวกับข้าวมา
ต่างๆนะ โอ้บางสาน้ำไหมจ้ะอ๋อเดี๋ยวบางอีกหลังหนึ่งครับ พาไปชมอีกหนึ่งหลังนะครับโว้ นี่อีกหลังนะครับ วิว เอาเล่นน้ำเล่นน้ำ เร็ว เขาต้องให้ใส่กางเกงค่ะกางเกงบ็อกเซอร์มาใส่ดีๆเธอ
เดี๋ยวไปสิเล็กเลยเนาะกินขนมดีกว่า
เอา พารีวิวหน่อยพารีวิวหน่อย
นี่ครับอันนี้คือตานี่อ่ะนี่
เร็ว
รีวิวว่าเป็นครับ
คือตานี่
รีวิวรีวิวรีสอร์ท
รีสอร์ทครับจังสี่ละครับ
เอา
รีสอร์ทก็คือรีสอร์ทละครับ
เธอเอาอันแบก
สวยครับผมรีสอร์ท
เธอ
เอาอย่าง
เอาอันนี้ไปไว้ฟังพุ่นให้ผู้เอ็นนะ
เอาอย่าง
นี่ทำแมนเบิดเลยนี่ครับอันก็ซ่อน แบด เอาอันนี้ไปไว้พุ่น เราไปเฮ็ดครัวอยู่พุ่น
เอาอยู่หุ่นมามีเด็ด
มีแต่ว่าถ้าสิไปกินอยู่พุ่นไง ให้มันบ่พอกัน
ทำไง
ฮะ เอานี่เอานี่จานนะ นั่นแหละ
ว่าไง
อุปกรณ์ต่างๆเอาไปพุ่น
คุณไหน
ไป
แม่นฟังพุ่น เอาไปรวมพุ่นไปเลย
อืม
นี่นะครับวิว Welcome ภูผาม่าน in love
เบียร์ครับเบียร์บอ
เอาแก้วไปน้ำอยู่ป่ะ
เอาไปแล้วเนาะ จะกินน้ำโคกเด้ เอาเอาแต่กินน้ำอัดลม
แล้วลง
เอากินน้ำอัดลม
เกี่ยวว่างแบบ
ว่าไม่หันละ ครับ
ยางตกน้ำเลย ตามเลย
แม่บ้านครับ ชุดแม่บ้าน
เอาตัวนี้ออกเอาโต๊ะมาแล้วก็เอาขึ้น
ตื่นตื่นตื่น ตื่นเด้อ เธอกินขนมไหม เล็บกินขนมปะ ขนม
ไหนอะลิไอ ลิฟ
เอายังอ่ะ
บอกให้มันแกะกุ้งให้หน่อยแกะกุ้งให้หน่อย แกะกุ้งให้พี่หน่อยอ่ะ เออ แกะหมดเลยเอาเหลือแต่หางไว้อย่างเดียวหัวเอาทิ้งหมดเลย เหลือแค่หาง ไม่เอาหัวไม่อร่อยอันนี้มันเป็นเมี่ยง
โอ้
อันนี้เป็นเมี่ยง
เอาหัวก็เก็บไว้ก็ได้เด้อครับสำหรับกิน
บ่อยาก
เอาบอก
ไปทอดได้ไหม
เอาเอาไม่เอาเอาหัวไว้ปิ้งได้
เออเอาไว้ปิ้ง
เกลียดมากเลย ปิ้งจีนใครน่ะ ห้อยอยู่หลายๆอัน
ใส่ใย
ว่าง
เฉีย
มันห้องสห้องน้ำเป็นห้องห้องเขานอนเจ้าของคลิปเอาห้องนั้นบ่ว่างติ
มันมีห้องข้างนอกอยู่
ในห้องนอกอยู่ไส อยู่นี่บ่
ขวามือไง
ไปเปิดลัง
เออ
ลัง ยาวลังยาวๆอ่ะ ลังยาวๆที่ไม่มีซีลนะลังยาวๆที่ไม่มีซีลอ่ะ มันจะมีถุงกุ้งอยู่ของแมคโครอ่ะ เราต้องทำจิ้มน้ำน้ำจิ้มไว้ก่อนแม่
อ่า
เห็นไหมเห็นกุ้งบอ
แม่ครัวตื่นไป
บอมันจะเป็นกุ้งธรรมดา
ถ้าสินอนได้
เขาเจ้าจ้างรถแห่มาใส่พูลวิลล่าบ่ฮึ
ส่วนสินอนได้เขาว่าข้อยคักแล้วโทรศัพท์คักกว่าข้อยอีก คือว่าเอฟเฟกต์
โทรศัพท์ไผ
เทออกเลยแล้วถุงมามาบีบ
ฮะ
อันนี้ตำยังครับเนี่ย
เอฟเฟกต์การนอน
ตำบักพริกบ่
แม่น
เอาแกะออกจากถุงเดี๋ยวจะบีบมะนาวให้
เนาะ มันเปื่อยละ เทลงเลยบ่
เทเลย
ฮะ
เทเลย
ได้นะขึ้นได้นะ
ปึ๊บ เคล็ดลับนะคะนี่นี่ดูได้ค่ะเคล็ดลับนะคะน้องเปา
เอ้า
บีบมะนาวลงไปแล้วก็โคเลโคเล
เพิ่นสิย้ายรถ
มันก็บ่ดี
เพิ่นสิเอาหยังเกาะ
แล้วมันจะไม่ลื่นเวลาแกะจะง่าย
เพิ่นสิย้ายรถพะนะลิฟ
ลุย เอ้า ว่าหนาว
อ๋อเพิ่นสิตั้งลูกโป่งเพิ่นสิตั้งลูกโป่ง
ได้ทำนะ
ลิฟต์เขาจะย้ายรถ
อันอันเป็นตั้งลูกโป่งให้
หายไปไหน
สิตั้งซุ้มให้บ่
ตั้งซุปอะไรเหรอ
บ่รู้
ตั้งตั้งลูกโป่งตั้งลูกโป่งเป็นซุ้มลูกโป่งมึงหั่นลูกโป่งรูปดวงใจไง
ลูกโป่งอะไร
เราจะไปย้ายไปไหน เดี๋ยวไปย้ายก่อน
ลูกโป่งลูกดวงจันทร์
ใช่
ตั้งให้ถ่ายรูป
เออ
ไม่ต้องตั้งกันได้มั้ยอ๋อเขาก็ดีลูกค้า
จะจะตั้งไว้ได้มันมีลูกค้ามา
ก็ย้ายไปแล้วไปไว้หน้าบ้านหน้าบ้านเราก็ได้
เดี๋ยวไปย้ายก่อน
เดี๋ยวจะแกะให้ดู เก็บไว้ไว้เผา
เขาจ้างรถแห่มาลงติสู
เฮ้ยเจบี เฮ้ยเจบีโอ
ทำแบบนี้นะ
ตอนนี้สมาชิกเรายังบ่ทันตื่น
อัน สากมันบ่เป็นสากอันนั้นนะมันก็เลยตำยาก
มันบ่แม่นครกหิน ถามเพิ่นว่ามีครกหินบ่ พี่มีครกหินบ่ครับ
บ่บ่ได้อยู่ได้อยู่
ครกหินเหรอครับ อ๋อ ไม่ครกครกธรรมดาก็ได้
บ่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 เอาบ่พอแล้วพอแล้วพอแล้วเนี่ยพอแล้วนี่
โอเคไม่เป็นไรครับ อืม อ่าโอเคครับพี่น้อง เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับนี่ครับผมวิวบรรยากาศ
เอ๊ะไปแล้วเหรอ
ไปแล้ว
ครัว
อ่า แม่ครัว แม่ครัวสาว